ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเรียกการรีวิวกันเดินมาเช่นเคยอาจพูดเร็วนิดนึงนะคะใครฟังไม่ทันก็ ปรับความเร็วให้มัน slow ลงนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร โอเคมาสอนจัดเด็คเผ่าคอยาวนะครับก็ master ที่ใช้แน่นอนท่านเทพอีรีนาแล้วก็การนำดวง เอ็กคิโอ ของชุดหนึ่ง Illustrator Illustrate ของชุดหนึ่งนะฮะ มันจะแบ่งเป็นดังนี้นะคะ field แล้วก็มีเป็น action armor การ์ดนอกส่วนสองขา แล้วก็คอยาวหนึ่งใบ คอยาวสองใบ คอยาวสามใบนะครับ Rain Forest Field เป็น field สำหรับเผ่าคอยาวนะครับ โอเค เอาออกไป พวก magic เราจะเอาออกไปก่อนนะครับ ก็การ์ดนอก ก็จะมีประมาณนี้ ใบแรกไทโรซอรัสสองใบ อธิบายไปแล้วในเผ่า สอนจัดเด็คเผ่าสัตว์น้ำ ใช้คู่กับแน่นอนทุกคนเห็นตั้งแต่เริ่มคลิป สปีดี้จบ อธิบายเร็วจัง ซาโคซูคัส โอเค เราอธิบายไปแล้วใน deck เผ่าสัตว์น้ำซาโคเนี่ยจะเอามาใช้คู่กับ ไหนวะ นี่ไงดิโพโดคัส นะครับ เอามาใช้คู่กับดิโพโดคัส แล้วก็มีชาเปฮาราอิมเพเรเตอร์หรือ ชื่อที่ถูกเปลี่ยนเป็นรูบันเดอร์สอิมเพเรเตอร์นะคะ ความสามารถคือเมื่อเข้าสนามเราสั่งทิ้งการ์ดในมือคู่ต่อสู้หนึ่งใบ แต่เมื่อตกสุสานค้นเผ่าปีก ดี พี ไม่เกินสามจากกองขึ้นมือ ซึ่งก็มีให้เลือกสองตัวนะฮะก็จะเป็นยูริโมโฟดอน มีความสามารถคือเมื่อ สามารถจ่ายสอง ดี พี แล้วทำลาย magic หนึ่งใบในสนาม กับเจอร์มันโอติทูลัสมีความสามารถคือจ่ายหนึ่งไม่สิ ไม่ต้องจ่าย ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วได้รับ ดี พี คือหนึ่งจุด เมื่อตกสุสานสามารถนำ magic ในสุสานขึ้นมือได้ ก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะในคลิปก่อน ว่าสองขากันเถอะ อีกัวโนดอนมันไม่โดน magic ถ้ามีเผ่าสองขามากกว่าหนึ่งใบในสนาม แบบอีกัวยืนสองตัวที่ defense line เท่ากับมันจะไม่โดน magic คุณเสก magic ใส่มันไม่ได้ แล้วก็จ่ายสองเท่ากับฟอสซิลนะคะ เพื่อนำไดโนหนึ่งใบในสุสานเข้าสนามของฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเราก็ได้ ต่อไปก็คือสยามโมซอรัส สยามโมซอรัสมีความสามารถคือทิ้งการ์ดแล้วเพิ่มค่าโจม ทิ้งการ์ด แล้วเพิ่มค่าโจมตีตาม ดี พี ของการ์ดที่ทิ้งคูณสองร้อย เช่นเราทิ้งโฮโลลัมหกคูณ ดี พี หก หกคูณสองร้อยเท่ากับหนึ่งพันสองร้อย ก็เพิ่มหนึ่งพันสองบวก Attack ตั้งต้นอีกแปดร้อยก็เป็นสองพัน แล้วก็ skill คือจ่ายสี่ทำลายหน่วยการ์ด ดี พี ที่ค่าโจมตี มากกว่าสองพันยูท่าทิ้งการ์ดนะฮะ อยากรู้ไปศึกษาเอง ดิปโตกลหลงทิ้งการ์ดหนึ่งใบและนำมันเข้าสนาม ดิปโตมีความสามารถที่ดีกว่ากลหลงตรงที่ มันสามารถเมื่อมันเข้าสนามเสกหนึ่งตัวให้ติดสภาวะสับสน อ่ะ ผมจะให้คุณเลือกนะคะว่าจะใส่ดิปโตสองกวนหลงสองหรือว่าอย่างละหนึ่ง ถ้าคุณมีอย่างละหนึ่งใส่มาซะ ถ้าคุณมีกวนหลงสองแต่ว่าไม่มีดิปโตก็ใส่มา ส่วนถ้าคุณมีดิปโตสองก็ใส่มาเถอะถึงจะมีกวนหลงก็ช่างแม่ง นะฮะ ขออภัยในคำหยาบคายนะครับ ต่อไปก็ Go Fast Run อธิบายไปแล้วใน สอนจะเด็กสองขา แล้วก็คลิปก่อน ไคโอก็สอนอธิบายไปแล้ว ออกมา โซนหนึ่งใบฮอโรรัม คลิปก่อนก็อธิบายไปแล้วแต่อาชี แต่อธิบายซ้ำก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรมาก ความสามารถคือ อุ้ย ก็ไม่โฟกัส เออไม่ต้องโฟกัสหรอก ความสามารถคือเมื่อเอนโนที่ต่อสู้การใบนี้หลังจากการต่อสู้จะได้รับสภาวะผิดปกติชนิดบาดเจ็บและลดค่าป้องกันลงหกร้อยแบบทีเล็กสวม ทีเล็กใส่การ์ดแอคชั่นลาฟาเทล แล้วก็ โวเคโนแก๊สมาตี ทีเล็กตายฮะถ้ามันตีมาตัวเดียวๆแล้วมันใช้แค่โวเคโนแก๊สกับฟาเทล อะไรประมาณนี้ ทีเล็กตายนะฮะ แล้วก็ความสามารถวิปเทลอยากรู้ไปศึกษาเองเพราะมันไม่สำคัญมากขนาดนั้น ต่อไปชูโนและแมคยาโร่ไม่มีหอคอยยาตกสุสาน นะฮะ แมคยาโร่จะเพิ่มค่าป้องกันหนึ่งร้อยส่วนชูโนจะเพิ่มค่าโจมตีหนึ่งร้อยถ้ามีเผ่าคอยาวตกสุสานชูโนเพิ่มโจมตีหนึ่งร้อยแมคยาโร่เพิ่มป้องกันหนึ่งร้อย ถ้ารวมฝูงมันอยู่ก็เป็นฝูงมหาปลัยเลยทีเดียว ต่อไปคามาร่าชุบจากสุสานปุ๊บ ได้ค่าโจมตีขึ้นหกร้อยแล้วก็จ่ายสามนำเผ่าคอยาวที่ ดี พี ซี หรือมากกว่าลงสุสานจากเด็กนะฮะ ก็ตัวที่ใช้คู่กับมันก็คือบาราบาซอรัส ได้ เค โอ โดนตีแล้วได้จัว ต่อไปก็คือบรอนโตซอรัส บรอนโตซอรัสมีความสามารถคือเมื่อมันเข้ามาในสนามที่ Attack Line มันจะทำให้ไดโนการ์ดใน Attack Line ของทุกฝ่ายติดภาวะสับสนซึ่ง มันจะมีตัวหนึ่งที่แก้บอนโตได้นั่นคือเพอร์ตาซอรัส แต่ผมไม่มี เพราะฉะนั้นผมไม่ใส่มา ผมใส่เป็นไซโมแทน ต่อไปภูเวียงโกตายจากสนามได้ ฟื้นฟู life point หนึ่งพันไซเมนโตซอรัส เมื่อเข้าสนามฟื้นฟู life point สองร้อยแล้วก็ สามารถจ่ายสอง ดี พี มากลายเป็นนี้ตกสุสาน เปิดการ์ดเป็นสูตรถ้าเป็นเผ่าคอยาไม่ใช่ ถ้าเป็นไดโนการ์ดให้นำขึ้นมือ ส่วนถ้าเป็น magic ให้ลง ให้เข้ากอง เดนนอตัสแลมบิโอสำหรับเผ่าคอยาว แล้วก็ใช้ได้แทน ต่อไปก็คือไททานโนดนตรีเราได้บิน ฮะจนดนตรีเราได้บิน อาจจะไม่ get นะฮะ ก็คือ ไททานโนเมื่อมันโดนโจมตีไดโนที่โจมตีกับการ์ดใบนี้ จะขึ้นมือ โอเค ผมก็เลยเรียกโดนตีแล้วได้บิน ต่อไปคือบาราวาซอรัสนำเผ่าคอยาวหนึ่งใบในสนาม ลงสุสานแล้วนำมันเข้าสนามจากสุสาน ซึ่งมันจะเอาไปสัมพันธ์กับการ์ดที่อยู่ในโซนสามใบนะฮะ แล้วก็จ่าย สี่ ดี พี นำไดโนการ์ดหนึ่งใบในสุสานเข้าสนาม แต่การ์ดใบนั้นไม่ไม่สามารถใช้ความสามารถได้ ซึ่งมันจะมีตัวเจ้าๆกันก็คือฟูตาลองโก้ นะครับ ใครฟังไม่ทันปรับ speed ให้รู้ โอเค ไอคิโอซอรัสผมมีหนึ่งใบนะฮะ สามารถ จ่าย สาม ดี พี แล้วนำเผ่าคอยาวที่ค่าโจมตีไม่เกิน แปดร้อย มาขึ้นมือได้ ดวงสมพงษ์กันจริงๆฮะ คืออามันกาซอรัสตี้ค่าโจมตีไม่เกิน แปดร้อย โอ้ ดีจังเลย แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ออกโจมตีสำเร็จไม่สำเร็จก็ตาม แต่ถ้ามันวิ่งไปแล้วสั่งสั่งสับสนได้หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปอเพโตโดนตี แล้วตัวที่ตีจะต้องติดภาวะหลับดีมันดาซอรัสจ่ายสาม ดี พี ค้นเผ่าคอยาว ดี พี ศูนย์ถึงหกมาขึ้นมือ แล้วก็เออเหมยซอรัส เออเหมยซออธิบายเร็วนิดหนึ่งนะฮะ ใครฟังไม่ทันขออภัยเป็นอย่างสูง เออเหมยซอรัสมีความสามารถคือเมื่อมันออกโจมตี แล้วนำเผ่า คอยาวเป็นลูกฝูงได้หนึ่งใบ ซึ่งมีประโยชน์ตรงที่ค่าโจมตีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานเป็น auto master จะได้รับดี life point คืน สามร้อย หรือว่าเรียกกันว่าฟื้นฟูนั่นแหละ ต่อแล้วก็มีความสามารถอย่างหนึ่งคือถ้ามีเผ่าคอยาวในสุสาน สิบสอง ใบขึ้นไป เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วไดโนการ์ดหนึ่งใบถูกลดค่าป้องกัน หกร้อย ภูมิโกซอรัส ภูมิโกซอรัส มีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานไดโนที่ไม่ใช่เผ่าคอยาวติดภาวะบาดเจ็บ แล้วค่าโจมตีลง สามร้อยห้าสิบ ไม่สิ ลง สองร้อย จนจบเธอ ไม่สิ โอ้ย ลิ้นพัน อธิบายเร็วก็ลิ้นพันอย่างเงี้ย ขอไป อ่า อะไรวะ ถึงไหนละ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานจะที่ใดก็ตาม ยกเว้นการ์ดกันมือหรือกองนะครับ ไดโนที่ไม่ใช่เผ่าคอยาวติดภาวะ ติดภาวะบาดเจ็บ แล้วค่าโจมตีลง สองร้อย สอง turn แล้วก็สามารถจ่าย สาม ดี พี เพื่อนำเผ่าคอยาว หนึ่งใบ ในสุสานเข้าสนามได้อีกครั้ง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ยูท่าทิ้งแล้วก็สปีดดี้ล้างกันเนาะ ไม่มีอะไร ต่อไปคือไซโมซอรัส ไซโมซอรัส มีความสามารถคือ ถ้าการ์ดใบนี้ไม่โดนแตะนะฮะ หรือไม่โดนโจมตีนั่นเอง มันจะเพิ่มค่าโจมตีหนึ่งร้อยทุกๆหนึ่งทุกๆ turn ก็ไม่โฟกัสแบบหนึ่งนะฮะ โอเค ถูกละ เช่นแบบ เข้า turn เขาแล้วเขาไม่ตีไซโมสเรา ไซโมสเราได้ค่าโจมตีเพิ่มหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายสาม ดี พี เพื่อรักษาสภาวะปกติทุกชนิดของไดโนการ์ดทุกใบของเราของฝ่ายเราด้วย นะฮะ ผมใส่มาสองใบแทนเพอร์ตานะฮะ หนึ่งใบเอาไว้รักษาอีกหนึ่งใบไว้โจมตี นะครับ ชนิดโอซอรัสสามารถจ่ายสาม ดี พี แล้วนำไดโน การ์ดใบนี้สับเข้ากอง แล้วนำเผ่าคอยาว ดี พี ไม่เกินสี่มาเข้าสนาม อ่ะผมจะมีตัวเลือกให้ก็คือ จะใส่โชนิดโอมาสองใบ หรือว่ามาโชสปอนเดลัสสองใบ เพราะมาโชสปอนเดลัสก็มีความสามารถที่คล้ายคลึงกับโชนิดโอตรงที่ อ่า น่าจะจ่ายสองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะจ่ายสอง ดี พี แล้วเอาการ์ดใบนี้เข้ากอง แล้วเอามาโชสเข้ากอง จากนั้นก็เอาเผ่าคอยาว ดี พี ไม่เกินสามเข้าสนาม ส่วนแต่ว่าโชนิดโอจะดีกว่านิดนึงคือมัน ค้นได้ไม่เกินสี่ซึ่งก็จะมากกว่า โอเค หรือว่าจะใส่มาอย่างละหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าเกินสองแค่นั้น ฟุตาลองโก้ผมมีหนึ่งใบแนะนำให้ใส่สองใบนะฮะ ฟุตาลองโกซอรัสไม่มีความสามารถ เอาไว้ใช้กับบาราบ้าให้เจ้าๆกันไปโอนิตาซอร่าเมื่อเข้าสนามจากการเรียก สามารถ burn การ์ดเป็นสุดสองใบ ของ deck เรานะคะ แล้วเราได้รับ ดี พี คืนสองจุด จากนั้นจ่ายสอง ดี พี ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วแทนการ์ดหนึ่งใบติดภาวะสับสนหนึ่ง turn โอเค ไปกันอย่างรวดเร็ว อัดมาแค่สิบเอ็ดนาที จบไวมาก อามันกาซอรัส อามันกาซอรัสก็รู้สักดินามดีเนาะ ก็คือ เมื่อตกสุสานสามารถจ่ายสาร ไม่ใช่ เออลิ้นพัน โอเค ใหม่ถึงไหนแล้วอ่ะ เมื่ออามันกาซอรัสตกสุสานสามารถสั่งทำลายไดโนการ์ด ดี พี ไม่เกินสามได้หนึ่งใบ แล้วมันเป็นเอฟเฟกต์บังคับไม่สาม ถ้าในฝ่ายในสนามฝ่ายตรงข้ามไม่มีอามัน ไม่มีเผ่า อะไรก็ โอ้ยลิ้นพัน ไม่เป็นไร โอเค ถ้าในสนามฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวที่ ดี พี ไม่เกินสามเราต้องสั่งทำลายไดโนการ์ดของเราเอง โอเค ต่อไปคือซอโรโพเซดอน ซอโรโพเซดอน มีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานได้รับดี life point คืนสองร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มนั่นแหละ ไม่ใช่คือหรอก ได้ life point เพิ่มสองร้อยห้าสิบเมื่อแล้วก็จ่ายสี่ ดี พี เพิ่ม life point อีกหนึ่งพันแล้ว เป็นเวลาสอง turn นะฮะ ซึ่งถือว่าดีใส่มาสักสามใบ ต่อไปคืออาร์เจนติโนซอรัส ใครอยากใส่สองก็เรื่องของคุณ นะครับ อาร์เจนติโนมีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานนะครับก็สามารถค้นเผ่าคอยาวที่ค่า ดี พี ไม่เกินสามมาขึ้นมือได้ ซึ่งเราสามารถต่อ combo อาร์เจนได้นะฮะ เหมือนค่อยเหมือนค่อนข้างเหมือน combo วิเทียน ต่อไปคืออีสานโนซอรัสใส่มาสามใบนะครับ สั่งสับสนไม่มีอะไรหรอกเมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสาน ไดโนการ์ดหนึ่งใบติดภาวะสับสน ดิโพโดคัสใช้คู่ซาโค ผมใส่มาสามใบ ใครอยากใส่สองก็เรื่องของคุณ เหมือนแนวแนวว่าจัง ไนเจอร์ซอรัสใช้คู่กับอากัสทีเนียฮะ คนใส่สีนะไนเจอร์ ไนเจอร์อามันกาอาร์เจนติโน นะฮะสะประมาณสี่ตัวเนี้ย ควรใส่สี่ใบเลย อ่ะไนเจอร์ซอรัสมีความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานสามารถนำไดโนการ์ดเผ่าเดียวกันในสุสานมาขึ้นมือได้ไม่ว่าจะเป็นเผ่า เดี๋ยวสิโอ้ยเราอธิบายผิดปะเออ อธิบายใหม่แป๊บ ไนเจอร์ซอรัสนะมีความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานนำเผ่า ไดโนการ์ดเผ่าเดียวกัน ที่มี จำนวนมากกว่าสามใบขึ้นมือได้ เช่นเรามีใครเผ่าสองขาสี่ใบในสุสานและไนเจอร์เราตายเราสามารถนำเผ่า สองขาหนึ่งใบในนั้นนะขึ้นมือเราได้ โอเค ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็ไปดูในเว็บไซต์ Dino Master Club นะครับ ต่อไปตัวต่อ combo ของไนเจอร์นะครับ ก็คืออากาสทีเนียอากาสทีเนียมีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานนำ ไดโนการ์ด ดี พี ไม่เกินสี่หนึ่งใบขึ้นมือจะสุสานได้ โอเค มาอธิบายพวก magic กันเถอะเกราะโอเรเลเซอร์เมื่อก่อน ไปเมื่อไดโนที่สวมเกราะใบนี้โจมตีเผ่าปีกได้รับพลังโจมตีเพิ่ม ห้าร้อย แล้วก็ Attack ที่จะเพิ่มโดยอัตโนมัติของเกราะนี้คือ สองร้อย นะคะไดโน ที่สวมใส่จะได้รับ Attack สองร้อย และสามารถโจมตี จาก Defense Line ได้ Muzzle of Silence เดนหรือตะกร้อครอบปากสุนัขนะฮะ มันจะทำให้ไดโนการ์ดที่สวมใส่ ติดสภาวะผีดิบ ก็คือใช้เอฟเฟกไม่ได้มั้งถ้าจะไม่ผิด เอฟเฟก skill แล้วก็ attack เท่ากับศูนย์ แต่ว่า attack เข้าสูงก็ใช้ skill ไม่ได้มันเป็นเพราะเกราะนะฮะ ส่วนติดภาวะผีดิบก็น่าจะใช้เอฟเฟกไม่ได้แหละ จำไม่ได้ ต่อไปคือ Crowd Control เรียกไดโนการ์ดในสุสานมารวมฝูงได้ Force of Feeble ป้องกัน action โยโย่ ก็มีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าชัชชัยลินสมบูรณ์นะฮะ พี่โอนั่นเอง อธิบายไปแล้วคือ ลดค่าป้องกันของไดโนการ์ดที่สวมใส่ลง สองพัน เอาไว้สวมไม่ใส่ สวมใส่ในฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจะทำงานคล้ายๆ action คือ ถ้าไดโนที่สวมใส่มันเป็น ไดโนที่มีค่าป้องกันมากกว่า สองพัน เด้งมันขึ้นมือ ถ้ามีป้องกันน้อยกว่า สองพัน ลงสุสานไปซะ นะครับ แล้วก็สามารถจ่าย life point สี่ร้อย หลังใช้มันเสร็จใน turn นั้น เพื่อนำการ์ดใบนี้จากสุสานกลับขึ้นมือได้ Symbol of Ruin ไดโนที่ตีมาจะถูกทำลาย พร้อมกับเกราะใบนี้นะครับ มันไม่เหมือนในการ์ตูนนะ โอเค คือแบบไดโนตอนสวมใส่แล้วมีตัวโง่ๆมาตี เช่นฝูงทีเล็กอะไรพวกนี้เกราะแตก แล้วฝูงทีเล็กก็จะตาย โอเคจบ Crimson Sorcerer Crimson Sorcerer ไดโนที่สวมใส่ นะฮะ เดี๋ยวนะ อ่านความสามารถลืม อืม โอเค เกราะใบเมื่อเกราะใบนี้สามารถสวมใส่ได้สำเร็จ creature ที่สวมใส่ไม่สิ ผู้ควบคุม creature ที่สวมใส่เกราะใบนี้ ต้องเลือกทำลายไดโนการ์ดของที่สวมใส่หรือว่าทิ้งการ์ดสองใบนะครับ ก็ไม่มีอะไรหมดกันไปและถ้าเขาเลือกทิ้งการ์ดสองใบไดโนที่สวมใส่ จะได้รับค่าโจมตีเพิ่มหกร้อย ต่อไปคือการ์ด action Speedy อธิบายไปแล้วทำลายไดโนที่ติดบัตรสภาวะปกติ Turn to ดี พี ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นรับ ดี พี คืนตาม ดี พี ของการ์ดที่ทิ้ง Earthquake ทำลายไดโนการ์ดที่โจมตี Frozen Throne ไดโนทุกใบไม่สามารถใช้ skill หรือโจมตีและโจมตีได้เป็นเวลาสอง turn Swamp the Coffin เอาไดโนการ์ดหนึ่งใบในสุสานและไดโนการ์ดหนึ่งใบในสนามลงสุสานหนึ่งตัวในสุสานเข้ามาในสนามหนึ่งตัวในสนามลงสุสาน เราสามารถแบบสลับอีกัวกับตัวอามันก้าได้นะฮะ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งคือ มันต้องกำหนดไดโนการ์ดของเราเท่านั้น แล้วก็ความสามารถคืออีกอย่างหนึ่งลืมอธิบายนะฮะ ถ้าไดโนที่เอาเข้ามากับไดโนที่เอาลงสุสานเป็นเผ่าเดียวกัน ไดโนที่นำจากนำจากสุสานเข้าสนาม จะได้รับ Attack และ Defense อีกทั้งหมด สองร้อย หลัดเอาแนะนำให้ใส่สองนะคะ ผมมีแค่หนึ่งใบ ลดค่าป้องกันตามค่าโจมตีของการ์ดใบนั้น ต่อไปคู่หูการทำลาย Flashing และ Thunder ใส่อย่างละหนึ่ง แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่สองนะ Thunder ผมหาไม่เจอ ส่วน Flashing ก็มีใบเดียวเนาะ Magic Deny ทำลาย magic ของเราไม่สิทำลาย magic หนึ่งใบในสนาม แล้วก็มี Life Restoration Life Restoration มีความสามารถคือนำการ์ดสามใบในสุสาน นำการ์ดหนึ่งถึงสามใบในสุสานเข้ากอง สับเข้ากองแล้วเราจั่วหนึ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ด rare นะ แต่ว่ามันก็มีแจกแล้วในกล่องยูโกะนะ ต่อไปก็คือ Destroy the Assembly นะครับ Destroy the Assembly หรือว่าระเบิดฝูง มีความสามารถคือทำลายไดโนการ์ดที่รวมฝูงอยู่ Dawn of the Dead แต่ว่าผมแนะนำ Dawn of the Dead นะ แทนไอ้นั่นอะ ควรเอา Body Recall มาดีกว่า เพราะว่า Dawn of the Dead มันมีผลแค่จบ turn แต่ว่า Body Recall มันจะอยู่ตลอดไป จนกว่าไดโนการ์ดใบนั้นจะตายอะนะ Body Recall จะมีความสามารถคล้ายกับ Dawn of the Dead นะครับ คือ Dawn of the Dead เนี่ยนำไดโนการ์ดที่ ดี พี ไม่เกินสามที่ต่างเผ่ากันหนึ่งใบเข้าสนามได้ แต่ว่า Body Recall เนี่ยมีความสามารถคือนำไดโนการ์ดสอง หนึ่งถึงสองใบ ในสุสานเข้าสนาม และไดโนการ์ดใบนั้นติดเผาผีดิบลดค่าโจมตีและป้องกันลง สองร้อย ซึ่งเราจะใช้คู่กับดิโพโดคัสนะฮะ Body Recall ผมหาไม่เจอไม่มีอะไรหรอก ต่อไป Sandstorm ไดโนการ์ดทุกใบไม่สามารถโจมตีได้ Steel Creature ที่แท้ทรู ไม่เงิน มันมีแบบไม่เงินด้วย หาไม่เจอ Steel Creature ไดโนที่โดนการ์ดใบนี้จะไม่สามารถสั่งใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Effect Skill สั่งโจมตีนะฮะ ไม่ได้เลย สวมเกราะน่าจะพอได้นะ แล้วก็ถ้าไดโนการ์ดที่สวมใส่ออกจากเกมเนี่ย การ์ดใบนี้จะไม่ออกจากเกมตาม แต่ว่ามันจะอยู่ในสุสานของเรา ต่อไป Rematch เริ่มเกมใหม่ซะ โอเค ไม่มีอะไร Rematch อยากรู้เป็นการ์ดที่เกียนไปศึกษาเอาเอง Defective Mirror ถ้าไดโนการ์ดของเราโดนการ์ด action สามารถใช้ Defective Mirror ย้ายเป้าหมายได้ ต่อไปคือ ตัวทอร์นาโด นำการ์ดหนึ่งใบในสนามที่ไม่ได้สวมเกราะ ขึ้นมือ จบสำหรับ deck เผ่าคอยาวที่เราอธิบายอย่างรวดเร็วมาก โอเค ไม่มีอะไร ขอจัดการ์ดสวยๆเล็กน้อย นี้ แล้วก็อีนี่ สามใบ แล้วก็ฟิล สองขา อีนี่ แล้วก็ master โอเค ไม่มีอะไรฮะ ถือว่าจบกันไปแล้วการรีวิวกะ deck เผ่าคอยาว อธิบายเร็วนิดนึง ใครอยากฟังให้ทันก็ปรับเป็น slow นะฮะ สักศูนย์จุดไม่สิ เอาเป็นสักหนึ่งจุดสองห้าก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผม จำไม่ค่อยได้ว่ามันมีระดับเท่าไหร่บ้าง อ่า นะ ถ้าอยากฟังให้ทันก็ปรับความเร็วให้มันต่ำๆลงหน่อยก็ได้ นะครับ ก็หมดกันไปแล้วกับเด็คคอยาวนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไม่พูดดีกว่านะ ให้เขาทำเองเราไม่ไปบังคับเขาเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบายทุกคน ปิ้ว